นี่ตักลงไปได้นับไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้นับเลยนะฮะ กะเอาใช่ไหมครับ
ครับผม ห้าสิบ
อันนี้ชามนี้สามสิบบาทแน่เลย โอ้โห นี่คือทักษะการทำนะฮะ ทำทุกวันนะครับ อืม ครับ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดหอมเกร็ดนะฮะ ตำบลหอมเกร็ดอำเภอ สามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับก็ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตาต้อนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ชมบรรยากาศ ด้านในกันนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปดูฝั่งนู้นนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ผมเข้ามาภายในร้านแล้วนะครับ ลูกค้ามาถึงก็มา ดูเมนูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ราคาธรรมดายี่สิบบาทนะพิเศษสามสิบ ราคาพิเศษพูดสี่สิบบาทนะครับผม เขียนบิลลงชื่อที่นี่แล้วก็เอาไปส่งตาต้อนะฮะ นะ มีเส้นใหญ่ฮะ เย็นตาโฟเส้นเล็กหมูเด้งนะครับผม วุ้นเส้นนะฮะเส้นหมี่บะหมี่ฮะแห้งน้ำต้มยำนะครับผม ราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูตาต้อทำกันนะครับ
อันนี้บะหมี่แห้ง
ก๋วยเตี๋ยว ตาต้อนะฮะชามละยี่สิบบาทนะครับ สวัสดีตาต้อครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหก็ยังขายราคาเดิมนะครับ
ครับผม
ถึงแม้จะหมูจะขึ้นราคาเนาะ
อ่า
ก็ยังขายราคายี่สิบบาทนะครับ
ใช่เอาไปก่อน
โอ้วันนี้ผมมาเช้าเลยร้านเปิดกี่โมงนะครับ
เก้าโมงอ่ะ
เก้าโมงเลยนะฮะครับผม นี่ครับผมหมูเด้งนะฮะ signature ทางร้าน นี่ก็เป็น พวก เครื่อง วัตถุดิบทางร้านนะครับ ตรงแพตรงนี้เขาน่าจะทำใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผมวัดก็เพิ่งจะทำใหม่
ทำใหม่แล้วนะ ทำดีเลยนะครับก็ตอนนี้ก็มีร้านค้าขึ้นเยอะนะครับ
อ่า เยอะ
ครับผม นอกจากจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีเยอะเลยนะครับร้านค้า นะ
เบียร์ครับเบียร์ เออก็ดีเราได้รวยไง ฮะ
อืมครับผมอันนี้ชามเท่าไหร่ครับที่ตักอยู่ตอนนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะโอ้โห ชามมาเริ่มเลยนะฮะยี่สิบบาทนะครับ คุ้มมากนะครับ
เบียร์ หกสิบทั้งหมด แล้วเส้นหมี่สองอันนี้เส้นเล็กหนึ่ง
ชามละยี่สิบบาทนะครับ
อ่ามา
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะฮะแพตรงนี้เขาทำใหม่นะครับ
หกสิบ
ใหญ่กว่าเดิมนะฮะทุกคน ด้านนั้นก็มียาวไปเลยนะครับมีร้านค้าเยอะเลยนะฮะ มีร้านน้ำด้วยนะครับ ฝั่งนี้เห็นมีเป็นยำมะม่วงนะครับผมน้ำปลาหวานนะ นี่นะครับลูกค้ามาถึงก็ มายื่นบิลที่
ไอ้ตามพกแบงค์ปีกมาบ้างเปล่า พกแบงค์ปีกมาบ้างเปล่า
ตะโต้ได้เลยนะครับ
เหรอ เออรู้เรื่อง
มีราคาพิเศษโคตรด้วยนะครับ โคตรพิเศษใช่ไหมครับราคาสี่สิบบาท
จารุพันธ์ครับ จารุพันธ์
ครับผม
อยู่ว่าจารุพันธ์
จะรู้นานปะ
เออจารุนันท์จารุพันธ์อ่ะแล้วทำไมสั่งแยกกันนะ
มาที่หลังไงคนหนึ่งมาที่หลัง
โอ้
ลืมสั่งให้
ตอนนี้หมูเด้งจะปั้นอยู่ด้านโน้นนะครับที่เดิมนะ
อ่ายังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวดู ตาโต้ทำก่อนนะครับ ทางร้านก็จะมีหลายเส้นนะฮะมี เส้นเล็กเส้นใหญ่ มีเหลืองนะฮะ
ฮัลโหลครับ ขายครับ อ่า
อันนี้ลูกค้าโทรมาสั่งล่วงหน้าได้ใช่ไหมครับ
เขาโทรมาถามไงว่าขายเปล่า
อ๋อครับผม ตอนนี้มีวันหยุดไหมครับตอนนี้
ก็พรุ่งนี้ก็หยุดไงวันไหว้
ครับผมพรุ่งนี้วันไหว้นะวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะหยุดนะครับ
เออจน อ่า
ปกติก็ขายทุกวันเนาะ
ทุกวันครับ
ขายทุกวันนะเก้าโมงนะครับผมเป็นต้นไปนะครับ
อ่าถึงประมาณไม่เกินบ่ายสอง
ไม่เกินบ่ายสองนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับร้านนี้ สนใจคนชอบกินจุเลยนะครับราคาแค่ยี่สิบบาทเองนะฮะ ถึงแม้จะหมูจะแพงขึ้นแต่ว่า ตาต้อนะยังขายราคาเดิม ลงเยอะไหมครับช่วงนี้หมู
ขึ้นแพง
ครับ ช่วงนี้ลงเยอะไหมครับกี่โลช่วงนี้
ตอนนี้ก็ช่วงวันอาทิตย์ก็ประมาณ หกเจ็ดสิบโล
ประมาณเจ็ดสิบโลนะวันอาทิตย์นะเฉพาะหมูเด้งนะครับ
พลครับพล
นี่ตักลงไปได้นับไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้นับเลยนะฮะ กะเอาใช่ไหมครับ
ครับผม ห้าสิบ
อันนี้ชามนี้สามสิบบาทแน่เลยนะ
อ่ะ
ตักแบบไม่ได้นับเลยนะครับ ให้เยอะมากครับ
แต่
สายเข้าไม่ขาดเลยนะครับ
อ่า
คนจะโทรมาถามนะว่า
ครับ
ร้านเปิดหรือเปล่านะ
อ่า ฮัลโหลครับ นะ
ถ้าเส้นในวันหนึ่งนี่คือใช้เยอะไหมครับตาต้อ
สิบโลเอง
ทุกอย่างนะ
เปล่ามัน ลดหลั่นไปอ่ะ
อย่างละสิบโลนะ
ไม่ไม่
ครับผม
อย่างเส้นใหญ่ก็สองโล
ครับ
อะไรเงี้ย
อ๋อ คือลดหลั่นกันไปนะ
อ่า
หลายๆอย่าง ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟด้วยนะครับ จะต่อขายที่นี่มาน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะสามสิบปีได้แล้วนะฮะใช่ไหมครับ
<laughs>
ครับผม ก่อนหน้านี้จะขาย แบบพายพายเรือเนาะแต่ต่อเนาะ
อ่าวิ่งเรือขายอ่ะ
ขายตามริม คลองน้ำนะครับ ก็มาประจำที่วัดหอมเกร็ดนี้ประมาณกี่ปีแล้วนะครับ
ห้าปีแล้ว
ประมาณห้าปีนะครับผม
เขียนชื่อให้ผมยังโอเค
เดี๋ยววันนี้เรา สั่งไว้เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับมา รู้สึกว่าจะสองสามครั้งแล้วนะครับยังไม่เคยได้กินนะ ทุกทีจะมาคิวเยอะมากนะครับวันนี้ผมมาไวนะครับก็สั่งไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปชิมให้ดูนะครับ signature ทางร้านนะครับหมูเด้งนะฮะ
ยุ้ยครับยุ้ย
ตักนี่คือไม่ได้ ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับกะเอานะฮะ สี่ชามนี้ชามละเท่าไหร่ครับตาต้อ
สวัสดีมาอีกแล้ววันนี้พาเพื่อนมากิน
สามสิบ
สามสิบนะฮะ
อ้าว
คุณพ่อหนูอยากรู้ว่าคิวหนูนานไหมอ่ะเพราะว่าหนูจะไปธุระต่อ
ชื่อ
ชื่อเอ็กซ์ค่ะ
นั่นน่ะ
เขียนมายัง
แป๊บหนึ่ง อ๋อ
อ่านั่นแหละ
สี่ห้าบิน
สี่บินใช่ไหม
สี่ห้าบินอ่ะ
ห้าบินไหวเปล่า
รีบไปอ่ะ
ห้าบินก็ไม่นานนะพ่อเนาะ
เออไม่นานหรอก
สี่ชามนี้ก็ชามละสามสิบบาทนะครับ
จะรีบไปไหนอ่ะ
จะไปนัดไปกาญจนบุรีไงแต่เลยแวะมากินข้าวกินกินพ่อก่อน
อ่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่ไหม
ได้
ใกล้แล้ว
ได้แล้วล่ะ
เท่าไหร่คะ
วันนี้ไง ร้อยยี่สิบ
นี่มาสี่ท่านใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
เอ่อกำแพงแสนค่ะ
กำแพงแสนนะโอเคครับผม นะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้คือเรียกได้ว่าทำม้วนเดียวจบนะ เก้าโมงถึงบ่ายสองเลยนะครับไม่ได้หยุดนะฮะ
อ่า ไม่ได้หยุด
จนจนกว่าของจะหมดเลยนะครับ
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูที่เขาปั้นหมูเด้งอยู่
เยี่ยม
ด้านโน้นนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศร้านนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมาปั้นหมูเด้งต้มหมูเด้งอยู่ด้านนี้นะสวัสดีครับผม
ครับค่ะ
ตัวนี้ก็จะทำไปส่งที่นุ
ที่หนูต้อค่ะ
ที่เรือนะ ที่เรือโตโต้นะฮะ
ค่ะ
ปั้นกันใหม่ๆต้มกันสดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบโลเนาะ
ค่ะ
ที่ถามโตโต้มาเมื่อกี้นะครับ
เจ็ดสิบตะต้อเขาบอก
ครับเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่คือทักษะการทำนะฮะ ทำทุกวันนะครับ ถุงหนึ่งนี่คือกี่โลครับถึงโลหนึ่งโลไหม
ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลเองนะครับ
ค่ะ
ครับผม แพเขาจัดทำใหม่นะทุกคนนะ
ค่ะพระเขาทำให้ใหม่ค่ะ
ครับใหญ่เลยนะครับสวยมากครับ
ค่ะ
บรรยากาศวิวถือว่าดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้จะมีแค่ตรงนี้ที่เดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ทำขยายไปยาวเลยนะครับ น่า
ยาวนะเขายาวมาตลอดแล้วมาตอนหลังแพตรงนี้เราเป็นเวิ้งอยู่เขาก็พระท่านก็เลยทำให้
อ๋อ อ๋อ ครับ ให้มันให้ต่อกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะได้เดินถึงกันได้
อ๋อ ครับผม ถือว่าลูกค้ามาเนี่ยก็ มีอาหารหลายอย่างเลยนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวมี
ใช่ค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำ
มีหลายอย่างเลยครับผม
มีหมูสะเต๊ะ
ตัวนี้เขาเรียกเป็นแม่น้ำอะไรนะครับเนี่ย
แม่น้ำท่าจีน
เป็นแม่น้ำท่าจีนเนาะครับผม
แม่น้ำท่าจีน
เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนมีคนจีนอยู่
อืมครับผมนี่นะฮะ
น่าจะใช่เพราะ
ตัวนี้จะไปส่งที่
ลุงค่ะ
ตาต้อเนาะครับผมไปแล้วนะครับ
จ้า
ต้มไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์น่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวเอาไป
ค่ะจะไปสุกที่นู่นค่ะ
ไปสุกที่นู่นนะครับ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้นะที่ผมพาไปดูมานะตาต้อบอกว่า ตักใส่ถ้วยนี่คือใส่ชามนี่คือ ไม่ได้กะนะ
ค่ะ
ให้เยอะมากครับ ยี่สิบบาทคือหมูแพงขึ้นแต่ว่า ราคาก็ยัง
เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ขึ้นราคาขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นนะ
ค่ะ เคยขายยี่สิบก็ขายยี่สิบ
ครับก็จะขายแบบนี้ไป ไปก่อนไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
หมูเด้งๆเลยนะครับยี่สิบบาท
ยี่สิบนะคะ มาค่ะจะชิมให้ เอฟ ซี ดูเลยนะคะจะชิมหมูก่อนเลยนะคะ ร้อนนะคะ ต้องเป่าก่อนค่ะ เมื่อกี้ชิมดูน้ำซุปแล้วนะคะ ก่อนจะปรุง
อร่อยอร่อย
ไม่ต้องปรุงก็ได้ค่ะ
ครับผม ครับผมมาเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่เดี๋ยวซดน้ำให้ดู อืม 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 อร่อยครับ ร้อนๆเลย อืม อืมอร่อยไม่ต้องปรุงเยอะครับ น้ำซุปอร่อยอร่อย อันนี้เป็นอะไรนะ
ปลาเส้นค่ะ
ปลาเส้นนะ
ค่ะ
อืม อืม อร่อยครับ